ไงได้ดาบอุ้ยดาบ
ไปไหนแล้ว
damage เท่าไหร่
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมเคเคกับพี่ขวัญ KNK ซูซูซีซีปะตะกี้ปะตะกาซูซูซาปะตะกาปะตะกี้ซูซูซีซีซีซูซา อุจิหมาเหม็น
พี่ขวัญซูซ่า เฮ้ย อะไรหมาเหม็น ไม่มี มั่ว เฮ้ย
โอเคแล้วผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Lucky Block ปะทะบอสซึ่งบอสของเราในวันนี้ก็อย่างที่น้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนั่นเองนะครับ ก็คือพระเอกของเรื่องดาบพิฆาตอสูรคาบุโดทันจิ
ใครครับ ว้า ว
โร่นั่นเอง
ทันจิโร่สุดหล่อใช่ไหม
นะครับผมซึ่งทันจิโร่เนี่ยก็เป็นพระเอกของเราที่เป็นพี่ของเนซึโกะจังนั่นเองนะ
ครับผม
วันนี้เรามาเปิด Lucky Block Frost สู้กับเขากันนะครับผม
จัดไปครับผม
อ๋อแล้วก็จะบอกแปลนในอนาคตนะครับ เราจะไล่สู้กับตัวละครในดาบพิฆาตอสูรทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คานาโอะอะไรกิยูอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตัวละครหญิงก็สัก2-3ตัว แล้วก็ตัวละครชายเด่นๆอีกสัก2-3ตัวนะแต่ว่าอาจจะเอาพว้กเสาหลักมาไม่ครบนะครับผมเดี๋ยวรอดูก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะ
โอ
move on เป็นเรื่องอื่นบ้างนะครับเผื่อน้องๆเบื่อเรื่องดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่ลงอาทิตย์ละ1คลิปมันก็เลยแบบไปช้านิดนึงนะ
<laughs> ใช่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  ใช่แล้ว เปิดแล้วอู้มาถึงก็ได้แอปเปิลทองเหรอ
เปิด ได้หมวก
เฮ้ย
ด็อกเตอร์เบน helmet
เฮ้ยเธอเขาได้ขวานแบบ damage โหดมาก นี่เนี่ย
เท่าไหร่โอ้ย
ตีแล้วระเบิดด้วย
อ้าว
โอเค
แล้วเธอหายไปไหน
เขาตายเหมือนกัน
แรงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวทันจิโร่ตายเร็วเกิน
แรงหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน
เขาก็ตายดิ
10ล้านร้อยล้าน
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายหรือเปล่า อุ้ย
อุ้ยเขาปาอะไรออกไป
อุ้ยคืออะไรเธอปาอะไรออกมา
มันกินบล็อกไป1บล็อก
เปิดแล้วครับ อุ้ยเขาได้โทรศัพท์อ่ะ
โอ้แดดปะเหรอนั่นแหละนั่นแหละที่เขาปาเมื่อกี้
มันเป็นระเบิด มันเป็นระเบิดนะ เห็นไหมเขียวว่าเป็นระเบิด
ไม่นี่มันหายไปแค่บล็อกเดียวเธอลองปาสิ
แล้วถ้าของเขาเป็นแบบ ใหญ่มาก อ๋อ
<laughs>
<laughs>
อุ้ยเขาได้ดาบ attack 20 damage
อุ้ย เขาได้ดาบเหมือนกัน 20 attack damage เอาดาบเดียวกันเลย
แต่ว่ามัน
แต่มันเพิ่มเกราะเรานี่นา
ใช่มันบวกเอฟเฟกต์แบบป้องกันแต่ว่ามีเอฟเฟกต์
เออใช่ใช่
โจมตีแค่ไฟไฟเฉยๆเอ้ยไม่ใช่มันแค่กันไฟมันเป็นเอฟเฟกต์ป้องกันหมดเลย
อื
ถ้าใช้ดาบนี้เราจะถึกขึ้น
ม ทำไมผมตีคุณแล้วผมตายเองวะ <laughs> คุณใช้ถือคุณถือดาบอยู่เหรอ
เราตีเธอกลับไง เราตีเธอกลับไง <laughs> บึ้มบั้มเลย่
โอ้แย มีแอปเปิลมีแอปเปิล
เฮ้ย diamond เฮ้ยเราชนะเธอแน่ diamond เฮ้ยเคน
เกี่ยวอะไรเธอไปบวกกล่องดิได้ diamond อ่ะ เอาไปบวกกล่องเลย
มีแค่4อันเนี่ยนะ
เออ บวกเลยอย่างน้อยก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม
เออ
อุ้ยห้ามใช้อันเนี้ยห้ามใช้ พังแน่ ถ้าใช้นี้มานะบอกเลยว่า map เจ๊ง
มันต้องขุดก่อนดิวะเพชรนี้
โอ๊ย
อะไร
เมื่อกี้เขาไปเก็บอะไรแล้วมันวิ่งเร็วอ๋อมันเป็นเหมือนแบบถือไว้แล้วจะวิ่งเร็วอ่ะอ๋อใช่ใช่ใช่เป็นคาถา speed
ไหนไหนไหน ลองครับ ปึ๊บได้36
ไหนเขามาลองบวกบ้างดีกว่าเธอก็ทับโอ้โหเธอก็ทับเช้าได้ถ้ามันต้องใช้เขา
เธอมันมืดแล้ว มันมืดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เธอบวกเสร็จยังเดี๋ยวเราจะลองปาโทรศัพท์ให้โดนนี่ถ้าไม่โดนมันอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
ไม่เหมือนตัวเธอ bug เลยมันเราเมาส์ไปไว้ที่เธอมันเป็นรูปเธอตายแล้วอะแล้วก็เลือดหมด
เออว่ะเนาะเธอเหมือนกัน
ไม่เห็นเป็นไร เลย
What the ไม่รู้สินะ
เฮ้มีไว้ทำไมเนี่ย Handy Random Teleport วิอันนี้ไม่เอา
อุ๊ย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 อันนี้อะไรอ่ะเป็นกระจกบล็อกเหรอ
ว้าว ฟอสเอ้ย
เขากดกระจกแล้วเธอก็ตาย
เธอทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
นี่แหละ <laughs>
โอ้ยฆ่าฉันทำไมฆ่าฉันทำไมไอ้อ
ปืน ยิงอุ้ย้
วน
อุ้ยดาบแดงดาบแดง damage 1,400,000แรงไปปะวะ1,400,000
damage 1,400หรอโอ้
เออทันจิโร่มันจะตายไหมอ่ะ1,400,000อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองอ่ะนะ อุ้ยเขาก็ได้ปืนโหดเหมือนอู้
เขายังไม่ได้ชุดเลย
ได้บล็อกเพชรมา feel good ไหนดูดิ
ฟอสลัคกี้โพชั่น
เฮ้ยอะ
ว้าว
นี่ทุกคนบวก100เอามาดิเอามาดิตอนนี้เราได้ลักกี้บล็อกบวก100
อ้าอ้า
ไม่เห็นจะโชคดีตรงไหนเลยอ๋อดูหนู
ไม่สุ่มละกันไอ้ยาเวทอ่ะมันศูนย์นะมันดวงมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ
<laughs> โนอะไรกันครับเนี่ยโอ้นี่ไงได้ดาบอุ้ยดาบ
ไปไหนแล้ว
damage เท่าไหร่ดาบ damage โหดมากเขาอยู่ไหนเนี่ย
เธอเราไม่เห็นเธออ่ะ
เขาอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวขอทับคิวก่อนฮัลโหล
เห็นหาย
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วสวัสดีสวัสด
อุ้ย ปืนีคู่ปืนคู่ว้าว
โอ้ ยเราจะยิงเขาอีกทำไม
โอ้โหไอ้นี่มันจุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจุกมันจุก
หยุดยิง เขาว่าบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเธอยิงใครน่ะ
เรายิงไอ้นี่ เรายิง Enderman
อ๋อ Enderman คิดว่ายิงเขาอุ้ยได้ดาบอีกแล้วทุกคนดาบ damage โหดโหด
เฮ้ยทำไม Enderman ไม่เป็นไร จุกอ่ะ เฮ้ยกางเกงฟอส
นี่เนี่ย อุ้ ยดาบโหดมาประมาณ3อันละมี
ไม่จะช่วยอะไร
TNT ด้วย
วันนี้ดาบอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อถือแล้วไอ้นี่เหรอ
ใช่มันจะเพิ่มค่าสถานะป่ะเออใช่ใช่
อ๋อถือแล้ววิ่งเร็ว อ๋อนี่นี่นี่ วิ่งธนู
เขามีดาบ 6% 6 damage <laughs> เอาไปสู้ได้ปะ
ธนู 100ธนูโอ้ธนูเอฟเฟกต์พอๆกับปืนเลยหรือเปล่า
<gasps> อู้
อ่าใช่เท่ากัน
เฮ้ยได้ดาบ 1,000มาโอ๊ะ
ปืนน่าจะดีกว่า เออ
ทำไมต้องทำร้ายผม
<laughs>
คุณทำร้ายผมแล้วกล่องผมอยู่ไหนเนี่ยจริงเราสามารถบวกได้อีกปะเนี่ยอ๋อไม่ได้แล้วเพราะว่าเพชรเราหมดแล้ว
เปอร์เซ็นต์ วันนี้อะไรอ่ะนี่อะไรฮอตกิฟแก๊สคืออะไรอันเนี้ย
ไหน
เนี่ยเออเห็น
คลิกขวาเด
เออ
<laughs> รู้เรื่องยัง
What the heck อุ้ยได้อะไรมาอีกแล้ว บวก strength
อุ้ยไอติมไอติมไอติมอะ
อุ้ยได้ขวานแบบเธอแล้ว ได้ขวานแบบเธอมาแล้ว
ไอติมเอาไว้ทำอะไรเธอรู้ยัง
Battle Axe อันไหน
ไอศครีมอะที่เป็นรูปไอศครีมอะ
อาจจะกินแล้วบวกอะไรหรือเปล่าไม่บวกไม่กินไม่ได้มันกินไม่ได้
มันกินไม่ได้หรือเปล่าอู้โอเคตอนนี้พี่
มันแค่ โกกี
บวก กล่องเป็นกล่อง 100% ทั้งหมดแล้ว
ไอติมดำ กินไม่ได้หรือมันต้องรอหิว
ว้า ว
ได้ทองมา
ไอศครีมอะเหรอมันกินไม่ได้เหรอแย่จุง
ใช่
<gasps> เฮ้ยเขาได้คาถาอะไรมา
จะได้อะไรอ่ะ
legendary ป๊าบ <gasps> โอ้โห
รีเจนไหมล่ะ รีเจนไหมล่ะ
ระเบิดรุนแรงมาก
อุ้ยได้กางเกง
โอ้ยเขาได้หมวกโอ้ยเขาได้กางเกงโอ้โหกล่อง100มันดีจริงๆทุกคนมัน
อุ้ย
drop ชุด
เออเปิดอุ้ยได้แอปเปิลแอปเปิลอะไรไม่รู้
ขอรองเท้าค่ะรองเท้าครับผมเขาเหลือ4กล่องแล้วเธอเหลือกี่กล่อง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนไฟขึ้นเหมือนได้ของแต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่ะรองเท้าน่าอยากได้รองเท้าโอ้ยได้ดาบอีกแล้ว
เขามีแค่กางเกงอะตอนนี้
ค่ะรองเท้าไม่ได้รองเท้าเปิดครบหมดแล้วอ่ะ
เขามีแค่กางเกง
เดี๋ยวเขาแบ่งให้ถ้าเกิดอันไหนเขาเหลือนะโอ้ย
ไม่ได้
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วใช่หมดแล้ววู้ฮู้ทันจิโร่นายจะต้องเจ็บปวดลึกถึงทรวงในแน่บอกเลยว่า
<laughs> ทันจิโร่บอกว่าจะมาทวงคืนทำร้ายเนซึโกะจังได้ยังไงใช่ทันจิโร่เขาจะมาจัดการเธอแหมไม่ได้ทำเลย
ของเราอย่างพร้อม เธอทำร้ายเนซึโกะ เธอเป็นคนทำเราไม่ได้ทำ ดาบเบาสุดคือ20อ่ะเอานี้แล้วกันเนาะ
ดาบเบาสุดของเขาคือ 1,000
20ไงดาบนะน้ำเงินน่ะ
แบบ20ก็มี
เออ
ใช้ไป
ดาบ20 แล้วถ้าสู้ไม่ไหวค่อยใช้ดาบแดง1 ล้านนะทุกคน
เฮ้ยนี่ดาบเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ 10,000 กว่าอันนี้ดาบ damage แบบเป็นล้านอันนี้เท่ากันไหมอ่ะ
เราไม่มียาทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราแบบห้าวมากทันจิโร่ถ้าได้พร้อมแล้วเราจะเข้าไปบุกนายแล้วนะ3
เราก็พร้อมเหมือนกั น
2 1ไปเลย
โอ้ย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 เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยนี่แน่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 นายต่อยเราเหรอนี่แน่
นี่แหละนี่แหละ <chuckles> ยิง ยิงยิงนี่แหละนี่แหละ
นี่แน่ โอ้ยโอ้ยเขาตีเราติดแบบติดสถานะ Wither
<laughs>
อะโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้
เอออ้า
ย
เฮ้ยเขาโดนฟ้าผ่ารัวๆเลย <laughs>
<laughs> โคตรโกงเลยดาบเธอเขาใช้ธนูยิงนี่แน่นี่แน่โอ้
เอาปืนยิงเอาปืนยิงเอาปืนยิง
ย เขาใช้ธนูยิงเขาใช้ธนูยิง
ว้ายช่วยด้วยเสียงยากดัง
ไฟลุกไฟลุกเธอก็ใช้ดาบอื่นตีเขาสิ
เสียงดังมากเสียงดัง เนี่ยดาบนี้ตีเอ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยโหดาบระเบิดด้วย
อ้า
นี่แน่ดาบ 1,000 นี่แน่อุ้ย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 
นี่แหละปืนยิงกับปืนยิงนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเขาตีเขาเขาตีเขา
ทันจิโร่กระจอกจังเลย
นี่แน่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 
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ <laughs>
ใช้ธนูยิงไปครับผมจังหวะนี้
นี่แหละนี่แหละ
ยิงธนูยิงธนู
นี่แหละ
เห็นเธอชอบใจอ่ะดูดิ
นี่แน่นี่แน่
พวกแกมาทำร้ายน้องสาวฉันได้ยังไงนะฉันจะมาทวงแค้นให้กับน้องสาวของฉัน
ใช่แกเป็นคนทำร้ายเนซึโกะ
เห็นแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่แน่ <laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมยืนอยู่ตรงนี้คุณตีผมโดนได้ไงครับอุ้ยผมยืนอยู่ตรงนี้คุณตีผมโดนได้ไงครับเนี่ย <laughs> เคี้ยวไปขำมาเลยเหมือนกันวะ
อุ้ยเรื่องของดีแล้วโอเคไม่ตีอ่ะ
ไม่นะ จัดการเขาสินี่แน่
เอายิงอยู
นี่แน่เธอยิงฉันหรือเปล่าฉันเห็นกระสุนมาสาดมาทางฉันนะ
่ ไม่มันเลยไง
เธอแกล้งฉันแน่ เลย
มันทะลุตัวเนี่ยยิงทะลุตัว
เธอแกล้งฉันแน่ๆเธอแกล้งฉันแน่ๆโอ๊ยเจ็บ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 กินอะไรเพื่อน
ทะลุตัวเนี่ย Oh my god
ไม่เธอยิงเขาเขาจะใช้ดาบ100 ล้าน damage ตีไปอุ้ยยังไม่ตายเลยอุ้ยอย่างถึกอะอุ้ยนี่มันดาบแบบเป็น100 ล้าน damage เลยนะ <laughs> โอเคทำอะไรเนี่ยทันจิโร่บอกโอ้ยโดนฟ้าผ่าเว้ยทำไมทันจิโร่ลอยแบบนี้ล่ะ
เออ เรียบร้อยเป็นไงล่ะเจอดาบโอเคเข้าไป
โอ้ยอย่างโหดเลยอะดาบโหดเกินนี่แหละ
เฮ้ยดาบของเราสลับหมดเลย
<laughs> เออใช่ดาบของสลับจริงด้วยโอ้เฮ้ย
ว้า <chuckles>
ตีเขาทำไมเนี่ยอ๋อขวานตีแล้ว
ขวานตีแล้ววาร์ป
warp เออเขา warp มาอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยทุกคนเราสามารถพิชิตทันจิโร่ได้ เราโคตรเก่งเลย
ใช่แบบ easy มากๆเลยทันจิโร่นายแบบสู้ตัวไหนที่เราแพ้นะเราแพ้ใครนะ
เราโคตรเก่งเลย เราแพ้ลูฟี่เราแพ้ลูฟี่
เออลูฟี่เราแพ้เพราะว่าของมันกากนะไม่ใช่อะไร
<laughs> ใช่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 
โอเคครับผมวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผมไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าน่าจะเป็นคานาโอะไม่ก็ชิโนบุนะครับบอกไปแค่นี้แหละนะใบให้แค่นี้นะรอดูกันเอาเองนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบา
ครับผม บายบา
ย
ย